สวัสดีครับทุกคนครับ ผม Min Sathaporn ครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ และขบวนรถไฟที่กำลังเข้าสู่สถานีนครลำปางในชานชาลาที่สองนะครับ ตอนนี้คือขบวนรถ ดีเซลรางท้องถิ่นนะครับ ขบวนที่ สี่ศูนย์เจ็ด จากนครสวรรค์ปลายทางสถานีเชียงใหม่ครับ ซึ่งวันนี้ ล่าช้ามา ห้าสิบ นาทีนะครับ เข้าสู่สถานีนครลำปางในเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาทีครับ ครับทุกคนครับก็ตอนนี้หัวจักร Alstom สี่หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ก็กำลังถอยเข้า ต่อพ่วงกับขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ สี่ศูนย์เจ็ด นะครับ ซึ่งวันนี้ เครื่องยนต์มีปัญหานะครับสำหรับขบวนที่ สี่ศูนย์เจ็ด ต้องใช้หัวจักร Alstom สี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง ช่วยเหลือในการ ลากจูงนะครับ โอเคครับ เดินหน้าลองขอแล้วนะครับ ขอดีนะครับ
โดยสารโปรดทราบเวลาขบวนรถที่สี่ศูนย์เจ็ดออกจากสถานีลำปางออกจากสถานีลำปางไปแล้วเที่ยวไปทางสถานี ข้ามกลับมาเพื่อมาจากน้อย แต่ไปนครลำปางออกจากสถานีบริการรถไฟขอให้ผู้โดยสารท่านทางโดยสารปลายทางโดยสวัสดิภาพครับ
ครับตอนนี้ก็เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับ ก็ได้เวลาปล่อยขบวนรถ ท้องถิ่นครับขบวนที่ สี่ศูนย์เจ็ด จากนครสวรรค์ไปทางสถานีเชียงใหม่ครับ ออกจากสถานีนครลำปาง นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ